สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ มื้อนี้ครับผม สิพาพี่พาน้องมาสายเกษตรจักหน่อยครับก็บ่แม่นว่าเชิงเกษตรคักๆแน่ๆดอก <laughs> เพราะว่ามื้อนี้ต้นไม้ของโฮมสแต็กครับผมก็คือต้นกระบองเพชรของเฮานะครับ เกิดปัญหาครับพี่น้อง ต้นคือต้นมันจะเริ่มเติบโตครับ มันใหญ่แล้วก็เฮ็ดให้ มันดันภาชนะนะครับ ดันกระถางของมันเอง ซึ่งกระถางมันน้อยแล้วครับพี่น้องเบิ่งลูกมันออกมานะครับ พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวสิให้เบิ่งไกลๆนะครับ อันนี้คือต้นต้นเล็กมันออกมาครับ เดี๋ยวมันบ่โฟกัส นี่ครับต้นเล็กมันออกมาต้นน้อยๆนี่ มันก็เลยใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยดันกระถางออกจนวิดเบี้ยวครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่นะครับ กระถางใหญ่กว่าเก่าเลย อันนี้ก็ใส่ดินดำนะครับ ใส่ใบไม้ใส่กาบมะพร้าวห้องก้นนะครับ ด้านล่าง แล้วก็ใส่ดินดำ เอาตัดเลยพี่น้อง ก็สิได้ตัดตัว เพราะว่ามันแน่นไหมครับ เดี๋ยวลองบีบออกก่อนพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับ แต่ว่าหากมันรู้สึกว่าหากมันสิมีติดกระถางนำ โอ้ นี่ครับ บางคนอาจจะคิดว่าผมเฮ็ดบ่ถูกวิธีก็อันนี้ก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็บ่แม่นมืออาชีพในด้านนี้แหมครับ ก็แก้ปัญหาเองนะครับ เพราะว่าก็บ่ได้เลี้ยงหลายนะครับ สองสามต้นนะครับ อันนี้ก็ควัดให้มันเป็นหลุมลงไปนะครับข้างล่าง แล้วก็ถมเลย ปลูกคือบ้านๆเราปลูกนี่แหละ ปลูกคือบักพริกบักแตงนี่ล่ะ อืม ไว้กลางเลย กะว่ามันใหญ่มา มันใหญ่คานี่ล่ะ มันสิใหญ่ส่ำใดนะพี่น้อง นี่ กดดินรอบๆให้มันแน่นจักหน่อย สูตรโฮมสแต็กพี่น้องเอ้ย <laughs> มั่วๆไปแล้วครับ ส่วนกระถางเก่านะครับผม โอ้ มุนเบิดพี่น้อง มันดัน ดันจนแตกแล้ว จนผมเดี๋ยวเอามาซ้อนสอง สองอันที่แรก ผมมีเวลาเปลี่ยนนะครับ เกลี่ยดินให้ดีๆ ดินข้างหน้า นี่แหละครับพี่น้อง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาเปลี่ยนต้นไม้ เปลี่ยนต้นกระบองเพชรให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ สบายดีทุกคนนะครับเด้อ